สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ FC ส่งชิ้นงานชุบทองไมครอนมาหรือว่าทองปลอมนะครับ เอามาให้ทดลองสกัดดูว่า มีทองไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะพัสดุกัน อันนี้เป็นพัสดุที่ FC ส่งมาให้นะครับ เป็น เขาบอกว่าเป็นงานชุบทองไมครอน นะครับ โดยปกติงานชุบทองไมครอน เราจะไม่นิยมทำ AR นะครับ แล้วก็ ส่วนมากเราจะใช้กรดลอกทองชนิดด่าง แต่ว่าตอนนี้ ผมไม่ได้ทำคลิปให้ดูเพราะว่า กรดลอกทองชนิดด่างหาซื้อยากนะครับ เป็นสารเคมีควบคุม เป็นสารเคมีอันตรายนะครับ แล้วก็เป็นข่าวที่ไม่ดี ผมจะทดสอบ สกัดด้วย AR ให้ดูนะครับ ว่ามันจะทำได้ไหมนะครับ เดี๋ยว เรามาตรวจสอบชิ้นงานดูว่ามันเป็นอะไรบ้าง ส่วนมากจะเป็นกรอบพระนะครับ ต่างหู เป็นงาน ชุบทองไมครอนน่าจะทองเปอร์เซ็นต์ดี ดูจากสีผิวของ ชิ้นงานก็โอเคนะครับ เป็นชิ้นงานต่างหูมี จี้กรอบพระ เดี๋ยวเรานำไปชั่งดู อันนี้ เป็นตาชั่งของเพื่อนนะครับ เดี๋ยว ชั่งดูว่าทั้งหมดรวมถุงเลยนะครับ น้ำหนักรวมถุงก็ 415 กรัมนะครับ โดยประมาณ เดี๋ยวเราไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์ ทำกันเลย สิ่งที่ผมเตรียมก็มีกรดเกลือนะครับกรดไนตริก น้ำเปล่านะครับ ตามสูตรแบบเดิมของคลิปที่แล้วเลยนะครับ อัตราส่วนก็กรดเกลือ 5 ส่วน ไนตริก 0.5 น้ำเปล่า 2 เท่านะครับ และอันนี้จะเป็นโซเดียมเมตาไบซัลไฟต์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นยูเรียนะครับสำหรับปรับ pH เดี๋ยวเราไป ทดลองกันเลยนะครับ ก่อนทำงานเกี่ยวกับสารเคมีเราก็ควรจะ safety ตัวเราเองด้วยนะครับ ใส่ถุงมือยางกันกรด ให้เป็นที่เรียบร้อย เพื่อความปลอดภัยแก่เรานะครับ อันนี้ผมจะต้มน้ำ ผมจะใช้สูตรต้มน้ำดูนะครับว่าวิธีนี้จะละลายทองได้ไหม คือต้มน้ำให้เดือดก่อน แล้วเราก็ เอาน้ำที่เดือดมาตวงวัด เช็คอัตราส่วนก็ผมจะใช้ 400 มิลลิลิตรครับ 400 มิลลิลิตร 400 มิลลิลิตรนี่ก็คือ 2 เท่า ถ้าเป็นกรดเกลือ 0.5 ก็ ผมคำนวณสูตรไปแล้ว แต่ว่าผมก็จำไม่ได้ว่ามัน อันนี้ผมเอากรดเกลือผสมกับน้ำนะครับ กรดเกลือ 5 ส่วนน้ำเปล่า 2 เท่านะครับ แล้วก็เอาไนตริกใส่เข้าไป 0.5 ส่วนนะครับ ตามสูตรเดิมที่ผมเคยสกัดทองคลิปที่แล้วเลยนะครับ จะเป็น AR สูตรเฉพาะ นะครับ ดูดิว่ามันจะละลายทองได้ไหม ผสมเสร็จเรียบร้อยผมก็เทใส่ คนๆให้เข้ากันนิดนึง เขย่าเขย่านิดนึงนะครับ เทใส่ เดี๋ยวมาดูว่า เป็นอย่างไรวิธีนี้ โดยปกติผมจะต้องต้มกรดให้มัน ผสมแล้วมันต้องต้มให้มันมีสีเหลืองอ่อนและเทลงชิ้นงานนะครับ อันนี้ผมลอง ต้มน้ำให้เดือดนะครับ แล้วผสมเคมีลง แล้วก็แช่ชิ้นงานเลย ดูซิมันจะเป็นอย่างไรนะครับ เท่าที่ดู ด้วยตาเปล่าก็ไม่มีปฏิกิริยาเคมีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยว หรือว่าเคมี ที่ผมผสมมันยังไม่เข้ากันได้ดี เดี๋ยวผมว่าเทกลับก่อนดีกว่า เทกลับใส่บีกเกอร์ก่อน ให้มัน เคมีมันเข้ากัน นิ่งมากเลยครับท่านผู้ชม สูตรต้มน้ำเดือดนี่ ไม่โอเคเท่าไหร่ครับ นิ่งมากเลยครับ นิ่งอิงนิ่งเลยครับ ไม่มีการกัด ไม่มีการทำละลายอะไรเลย เดี๋ยวผมเทใส่บีกเกอร์ บางทีอัตราส่วนของเคมียังไม่เป็น ยังไม่ผสมกันดีนะครับ โดยปกติถ้าเราจะทำสูตรเนี่ยต้องต้มจนกระทั่งน้ำของเคมีตัวนี้เป็นสีเหลืองเลยนะครับ แล้วก็เทใส่ชิ้นงานอันนี้กัดแน่นอน แต่อันนี้มันนิ่งนิ่งเลย นะภาพอาจจะสั่นไหวหน่อยนะครับทำไปถ่ายไปนะไม่ได้ตั้งกล้องไว้ครับ ไม่ได้ตั้งกล้องก็เวียนหัวนิดนะครับอดทนนิดนึงครับ นิ่งนะครับ เดี๋ยวรอสักพักดูนะครับ เดี๋ยวให้เคมีมัน ค่อยๆเกิดความร้อนเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยานะครับ เริ่มมีฟองขึ้นมาแล้วครับ พอมีฟองปุ๊บ เคมีมันจะเริ่มร้อนขึ้นแสดงว่าสูตรนี้ก็ นี่ครับ มันจะเริ่มมีฟอง มันมีโลหะบางส่วนที่ไม่ใช่ทองเริ่มละลายออกมานะครับ น้ำจะมีออกเขียวหน่อย ถ้าเป็นทองที่ถูกสกัด หรือสกัดเฉพาะทองละลายเฉพาะทองเนี่ย น้ำจะไม่เป็นสีเขียวนะมันจะออกเป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้จะเป็นเขียวอมเหลือง แสดงว่ามีเพื่อนๆถามว่าทำไมเราไม่ทำ AR ชิ้นงานชุบทองหรือวัสดุชุบทองเลยนะครับ ผมอยากจะบอกและทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมหรือสำหรับนักสกัดทองให้ทราบนะครับว่า ถ้าเราสกัดทองวัสดุ 10 กรัม เราต้องใช้กรด AR 400 มิลลิลิตรต่อทองต่อวัสดุโลหะ 10 กรัม อันนี้มัน 400 กรัม เราต้องใช้ถึง กี่ลิตรล่ะ ลองคูณดู เดี๋ยวนะครับ คือเราถ้าเราใช้ AR ละลายชิ้นงานแบบนี้ เราก็จะต้อง ผสม ใช้เคมีเยอะนะครับ มันก็จะทำให้เหมือนขี่ช้างจับตั๊กแตนนะครับ คือเพื่อจะละลายทอง เพื่อจะละลายโลหะทั้งหมดลงไปใน คือต้องละลายโลหะทั้งหมดนี้ครับ เพราะว่ามันไม่ละลายแค่ทอง โดยปกติถ้าเราใช้กรดลอกทองชนิดด่าง มันจะละลายแค่ทองชิ้นงานยังไม่เสียหาย แต่ถ้าเป็น AR นะครับ มันจะละลายต้องละลายทั้งหมด แล้วจะทำให้เราต้องใช้น้ำถึง 20,000 ต้องใช้ผสมเคมีตัวนี้ถึง 20,000 มิลลิลิตร จะเหมือนขี่ช้างจับตั๊กแตนเลยครับ คืออันนี้ผมทำให้ดู แล้วก็ข้อเสียมันก็คือ AR มันไม่ละลาย AR ถ้าจะละลายแค่ทองชุบเคลือบภายนอกนะมันไม่ละลายนะครับ มันออกไม่หมด แล้วก็ช้าเสียเวลาถ้าเป็นกรดลอกทอง ชนิดด่างเนี่ย มันจะเร็วมากนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ อยากรู้ว่ากรดลอกทองชนิดด่าง มันดียังไง ลองพิมพ์เข้าไปใน Facebook นะครับ มันจะมีพิมพ์คำว่ากรดลอกทองมันจะมีร้านที่เขาจำหน่ายเคมีภัณฑ์ตัวนี้อยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่า นักสกัดทองอิสระจะซื้อได้ไหมเพราะว่ามันต้องขออนุญาตครอบครองอะไรวุ่นวายไปหมดนะครับ ผมเลยไม่ได้ทำคลิปให้ดูเพราะว่ามันเป็นเคมีอันตรายนะครับท่านผู้ชม นะครับแล้วก็ ท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่า น้ำจะเริ่มมีสีเขียวนะครับแสดงว่าโลหะชนิดอื่นมันละลายมาด้วย มันไม่ละลายแค่ทองมันละลายทุกอย่างที่อยู่ในนี้เลยครับ แล้วก็ไม่ได้ละลายอย่างรวดเร็ว มันคือทองที่ชุบเคลือบมันเป็นทองที่บาง และจำนวนทองก็น้อยนะครับถ้าเราผสม AR มันก็ เนี่ยครับถ้าดูนานมากถ้าเป็นกรดลอกทอง จุ่มลงไปแค่นี้ไม่นับหนึ่งไม่ถึง นาทีอ่ะหมดแล้วครับ แล้วเราก็ไปตกตามขบวนการต่างๆนะครับเนี่ย คือทองมันก็ไม่ได้ว่าออกดีขนาดนั้นนะครับสำหรับ AR จึงไม่เหมาะนะครับที่เราจะทำ AR สำหรับชิ้นงานชุบทอง แต่ถ้าสกัดทองถ้าเรา ต้องการที่ทำให้ทองบริสุทธิ์ AR คือตอบโจทย์นะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะสกัดทองจากวัสดุชุบทอง AR นี่ไม่ตอบโจทย์นะครับ เนี่ย พอมันถึงจุดอิ่มตัวมันก็จะเริ่ม โลหะอย่างอื่นก็ละลายลงมาด้วยนะครับ แถมพอมันมีโลหะเจือปนมากก็จะตกทองยาก เราสามารถเติมน้ำเข้าไปได้นะครับถ้า โลหะหรือวัสดุของเรามันเริ่ม ทำปฏิกิริยาแล้วเราสามารถเติมน้ำเพิ่มขึ้นได้แต่ถ้าเราเติมน้ำปุ๊บทองมันจะไม่ละลายมันจะกลายเป็น หลุดออกมาเป็นเกล็ดๆนะครับนะครับมันอิ่มตัวแล้วเป็นแบบนี้แล้วมันก็จะหยุดการทำละลาย หยุดการทำละลาย เนี่ยครับนิ่งไปละทองยังละลายไม่หมดเลย นะเราก็ต้องผสมเคมี ไปเยอะนะครับเหมือนขี่ช้างจับตั๊กแตนนะครับไม่เหมาะนะครับ สำหรับการทำ AR ในวัสดุชุบทอง อันนี้เดี๋ยวผม เนี่ยเป็น นี่เป็นน้ำจากการทำ AR นะครับเดี๋ยวผมลองเอามาตกดู นะมันจะตกทองลงไหม เดี๋ยวผมจะเติมน้ำเปล่าลงไปเพื่อเจือจาง เคมีนะครับ อันนี้ก็เติมยูเรียนะครับ ปรับค่า pH อันนี้ก็จะตกด้วยโซเดียมเมตาไบซัลไฟต์เหมือนเดิมนะครับ เก็บไว้นานมันเป็นก้อนเดี๋ยวตำสักหน่อยก่อน อันนี้ผมจะใช้โพลิเมอร์จับ ตะกอนทองนะครับ เพราะว่ามันน้อยแล้วก็เบามาก ผมสารภาพกับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าผมใช้โพลิเมอร์ไม่เป็นนะครับ ครั้งแรกนะครับ และผมก็ ใส่ไปเยอะเกินนะครับ <laughs> ทอง โพลิเมอร์เยอะกว่าทองนะครับ ก็ต้องติดค้างอันนี้ไว้ก่อนนะครับ ถือว่า สกัดจาก AR ไม่มีผลลัพธ์ให้ชมนะครับ แจ้งกับเจ้าของงานแล้วครับ ว่าไม่ประสบความสำเร็จครับในการทำ AR เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนวิธีการนะครับ ส่วนที่เหลือ ส่วนที่เหลือผมจะใช้กรดไนตริกผสมน้ำนะครับ กรดไนตริก 30% แล้วก็น้ำเปล่านะครับ ต้ม เพื่อแยกเอาทองออก เป็นวิธีที่ สำหรับ ท่านที่หาซื้อกรดลอกทองชนิดด่างไม่ได้นะครับ ก็ลองใช้วิธีนี้ดู นี่ครับ ผมจะใช้กรดไนตริกต้ม เพื่อลอกทองออกกรดไนตริกก็คือไม่กัดทองนะครับ แต่จะกัดโลหะอย่างอื่น กลุ่มทองเหลืองทองแดงอะไรพวกนี้ครับ แต่สแตนเลสไม่กัดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนวัสดุนะครับ เป็นถังนะครับ เพื่อให้ง่ายในการ ผสมกรดนะครับ ทองที่ท่านเห็นนี่ก็จะเป็นทองเหมือนทองคำเปลวนะครับ บางเบามาก ดูแบบนี้เหมือนจะเยอะนะครับ เดี๋ยวหลอมแล้วเหลือหน่อยเดียว ส่วนที่เป็นสแตนเลสก็ มันจะไม่ละลายนะครับสำหรับกรดไนตริก เป็น AR ผมไม่แน่ใจนะครับ มีชิ้นงานบางส่วนที่ไม่ละลายนะครับ เดี๋ยวแยกไว้ก่อน ผมจะตั้งพักไว้สักครู่นะครับ ให้ทองตกลงไปอยู่ที่ก้นนะครับ อันนี้จะเป็นทองคำเปลวนะครับที่ ละลายในตริกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปกัดซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันสะอาด อันนี้ผมจะกัดไนตริกซ้ำเพื่อให้ทองมันสะอาดขึ้นนะครับ เอามาต้ม เพื่อให้กรดไนตริกละลายโลหะชนิดอื่นได้หมดนะครับ เพื่อให้สะอาด มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อันนี้ผมจะบีบ ไล่น้ำออกนะครับให้ได้มากที่สุด ผมจะเอาผงประสานหรือแพ่งแซละลายน้ำนะครับ เพื่อจุ่มก้อนทองให้แพ่งแซ มันซึมเข้าไป ในกระดาษนะครับ จะช่วยทำให้เราหลอมง่ายขึ้น ดูจากขนาดแล้วก็สีนี่ดูจากเปอร์เซ็นต์ไม่ถึง 99 นะครับ แต่ก็ เดี๋ยวลองไปขายดูนะครับ ก็เป็นวิธีการวิธีหนึ่งที่ ได้ทองมา แต่ก็ไม่ถึงน่าจะไม่ถึง100 ล้านนะไม่รู้จะรับซื้อกี่เปอร์เซ็นต์ น้ำหนักที่ได้ก็ประมาณ 1.4 1.4 1.48 นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปขายกัน ดูสิจะได้เงินกี่บาท อันนี้ผมจะมาขายที่ร้านรับซื้อร้านเล็กก่อนนะครับ ดูซิได้กี่บาท ยอดทั้งหมดเขาขาย กรัมละ 2,050 บาทเขาตีเป็นทอง 90 นะครับ ยอดรวมทั้งหมด 2,870 บาทนะครับ เดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้า ลูกค้า หักค่าทำให้ผม 1,000 นะครับ ก็จะโอนให้ 1,870 บาทนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ด้วยดีมาตลอดนะครับ และก็ ยังไงก็ถูกใจก็ คลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยติดตามช่วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ต้องขอจบวิดีโอไว้เป็นเพียงเท่านี้นะครับ ไว้ติดตามผลงานวิดีโอชุดใหม่นะครับ ต้องขอจากลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ลืมบอก ปิดท้ายนะครับ เดี๋ยวนี้มีร้านทองบางร้านนะครับ เริ่มรับซื้อทองหน้าเงิน แล้วก็เช็คเปอร์เซ็นต์โดย คอมพิวเตอร์นะครับ น่าจะเป็นประโยชน์กับนักสกัดทองทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ